ตัวแทนนิสิตนักศึกษาโดยนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดโครงการนิสิตนักศึกษากับประชาธิปไตยขบวนรณรงค์ครบรอบ แปดสิบ ปี ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นในวันนี้นะคะเพื่อรณรงค์ให้คนไทยระลึกถึงความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งวันพรุ่งนี้จะครบรอบ แปดสิบ ปีของการเปลี่ยนแปลงโดยวันนี้ขบวนรณรงค์เริ่มจากหน้าองค์การสหประชาชาติไปยังบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อทำกิจกรรมและแสดงละครเวทีค่ะ
ตอนนี้ครับบริบททางสังคมและการเมืองไทยครับ กลไกทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะล้มเหลวและหลายคนกำลังผิดหวังและเริ่มหมดความศรัทธาพวกเราในฐานะนิสิตนักศึกษาครับก็เลยเป็นแรงผลักดันสำคัญในการจะดึงศรัทธาของปวงชนชาวไทยทุกคนกลับคืนมาครับเราต้อง ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยต่อไปทั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราศรัทธาต่อไปแล้วเนี่ยและเราไม่ยอมให้ระบบเนี้ยล่มลงไปหรือให้ใครมาล่มระบบนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าระบอบประชาธิปไตยไทยที่สมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นได้ในอนาคตนี้ครับ
นายติณภพยังกล่าวถึงประชาธิปไตยในมุมมองของนิสิตนักศึกษาว่าปัจจุบันประชาธิปไตยไม่ได้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะและก็ถูกต่อต้านตลอดเวลาจึงควรส่งเสริมให้ประชาชนใช้ประชาธิปไตยในทางที่ถูกต้องค่ะ
นะคะว่าสำหรับ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะมาจากวันที่ ยี่สิบสี่
ประชาธิปไตยเนี่ยมีลักษณะที่ ป่วยและบาดเจ็บ ทุกครั้งตั้งแต่ แปดสิบ ปีที่ผ่านมาพัฒนาการของประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้ดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องหากแต่เป็นความไม่ต่อเนื่องเพราะถูกฉีกทำลายถูกเพิกเฉยถูกหมดความศรัทธาหรือเอ่อถูกต่อต้านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมไม่แน่ใจว่า เหตุการณ์ทางการเมืองจะไปในทิศทางใดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นครับว่าเราจะปกป้องประชาธิปไตยไว้ได้คือเราต้องร่วมกันศรัทธาและใช้กลไกในระบอบประชาธิปไตยดำเนินการต่อไปครับเพื่อประเทศไทยของเรา
ขณะที่วันพรุ่งนี้นะคะองค์กรภาคประชาชนจำนวนมากต่างจัดกิจกรรมรำลึก แปดสิบ ปีการปกครองระบอบประชาธิปไตยกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะโดยในเวลา เจ็ดนาฬิกาจะมีการเริ่มขึ้นที่หมุดคณะราษฎรลานพระบรมรูปทรงม้านะคะนักศึกษาที่ใช้ชื่อว่าคณะราษฎรที่สองจะจัดกิจกรรมในบริเวณดังกล่าวค่ะและตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาที่หอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จะมีการจัดงานเสวนา หนึ่งร้อย ปีกบฏประชาธิปไตยรศร้อยสามสิบถึง แปดสิบ ปีปฏิวัติประชาธิปไตย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะส่วนในช่วงบ่ายที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมเสวนาการกระจายอำนาจกับการพัฒนาประชาธิปไตยไทยจัดโดยคณะกรรมการภาคประชาสังคมสภาพัฒนาการเมืองเช่นกันที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ก็จะมีการจัดกิจกรรมเช่นกันค่ะ